คนน้ำพอง Channel พาพี่น้องมารีวิวรถมือนี่ค่ะ มารีวิวรถ เป็น อีซุซุ ที เอฟ อาร์ ค่ะ อีซุซุ ที เอฟ อาร์ ปีสามแปดเด้อค่ะเด้อปีสามแปดค่ะเอาเบิ่งสภาพรอบนอกก่อนค่ะ สภาพรอบนอก สภาพรอบนอก ตำหนิก็มีนิดหน่อยค่ะตำหนิก็บ่นิดหน่อยดอกว่านี่ค่ะขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะขายตามสภาพขายตามสภาพแต่ว่าสภาพก็ใส่ได้ดีๆอยู่ค่ะ ใส่ได้ดีๆอยู่ขายตามสภาพอันนี้เป็นล้อกระทะเด้อค่ะเด้อเป็นล้อกระทะ เป็นล้อกระทะดอกยาง ดอกยางก็บ่ บ่ผ่านว่าขี้ไล่ค่ะพ่อใส่พ่อใส่ ค่ะ พ่อใส่อยู่ค่ะ ตำหนิเนาะค่ะเนาะค่ะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเอาค่ะเบิ่งสภาพรอบนอกอันนี้อันนี้สีขูเด้อนี่ <laughs> เขาเอิ้นว่ารถสีขูเนาะ <laughs> ค่ะ คันซี่ค่ะพี่น้องค่ะคันซี่ ดูข้างดูช่วงล่างดูช่วงล่าง คันซี่กับบ่ได้ดามเลยนี่ค่ะเนาะแต่ว่ากะ เขาขายตามสภาพคือว่าล่ะค่ะแต่ว่ากะ เอาไปเขาหัวเขาสวนใส่การใส่งานได้ดีๆค่ะพี่น้องค่ะใส่ดีๆได้เลย ค่ะได้ดีๆได้เลยค่ะนี่ เบื้องรอบนอกค่ะ ซุ้มล้อด้านหลัง ล้อด้านหลัง อันนี้ก็จะเอิ้นว่าเสริมแหนบบ่นี่เหรอ เอิ้นว่าเสริมแหนบบ่นี่จ้านี่ เอิ้นฮะเอิ้นว่าเสริมแหนบด้วยเนาะค่ะเสริมแหนบค่ะพี่น้องค่ะ เสริมแหนบแหนบเสริมค่ะ เสริมแหนบให้เรียบร้อยยางอะไหล่บ่มี ยางอะไหล่บ่มีตำหนิก็มีอยู่ค่ะตำหนิก็หลายอยู่แต่ว่าเฮาก็ขายตามสภาพค่ะแต่ว่าสภาพก็ ใส่งานได้เลยค่ะใส่งานได้เลยซื้อไปใส่งานได้เลย อันนี้บ่มีเขาเจ้าเอิ้นนี่หยังก่อนนี่เหรอ เออบ่มีแม็กไรเดอร์ค่ะพี่น้องค่ะอีซุซูตอนเดียวเด้อค่ะเด้อ ตอนเดียว ก็สภาพ สภาพรอบนอกค่ะเขาซื้อไปกับพิจารณาเอาค่ะพิจารณาเอาเพราะว่า รถรุ่นนี้ไปเขาหัวเขาสวนได้แบบสบายเลยค่ะนี่สายลุยเลย แบบสบายสบายเลย ไฟตาตัวนี้สิแตกค่ะพี่น้องค่ะ ไฟตา ไฟไฟไทย ว่ามันไฟตาตัวที่ค่ะไฟไทย ไฟไทยแตกตรงกลางค่ะพี่น้องค่ะแตกตรงกลาง สภาพรอบนอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสภาพข้างในเบิ่งรอบนอกกันค่ะนี่ ดอกยางกับพ่อใส่ค่ะพี่น้องดอกยางพ่อใส่ ดอกยางพอใช้บ่ถือว่าขี้ไหล ล้อกระทะ อันนี้ทะบะทะเบียนขาดเกินบ่เนี่ยฮะ ทะเบียนขาดเกินค่ะพี่น้องรถปีสามแปดเด้อค่ะเด้อค่ะรถปีสามแปด ปีสามแปด พิจารณาเอาค่ะพี่น้องค่ะเฮาซื้อไปใส่งานเขาหัวเขาสวน ขนหยอกขนยางของใส่ขนของใส่ในหัวในสวนเฮาได้แบบสบายเลย แบบสบายสบายเลยบ่ได้ได้ซ่อมอีหยังยาก อันนี้จากสีถลอกเนาะนี่เขาจะเอิ้นว่าฝากระโปรงเลยเนาะ จากสีถลอกอยู่ค่ะนี่ สีมันก็จะว่าสีหยังก่อนมันเป็นหยังก่อนนี่ สีมันตายพี่น้อง ก็เฮาก็ขายตามสภาพเอาก็ขายตามสภาพพิจารณาเอาแต่ว่าเฮาซื้อไปนี่ก็พร้อมใช้งานได้เลยแม่นบ่จ้าบ่บ่ได้ซ่อมแม่นบ่ ซื้อไปพร้อม เตซ่อมแน่นิดน้อยปะไป แต่ว่าส่วนมากก็ใช้ได้เลยค่ะพี่น้อง ก็ เนาะเดี๋ยวเบิ่งข้างในค่ะพี่น้องเบิ่งโซนในเบิ่งเครื่องข้างในก่อน ดูข้างในก่อน ก็เบาะ เบาะหนัง เบาะหนังแต่ขาดค่ะพี่น้องขาดค่ะ เขาขายตามสภาพคือวานค่ะนี่ค่ะ พวงมาลัยพวงมาลัยเอ็นเยอร์เตะ พวงมาลัยเอ็นเยอร์ค่ะพี่น้องค่ะหลังคา หลังคาบ่มีหนูกัด แต่ว่าก็ขาดแน่นิดหน่อยค่ะขาดแน่นิดหน่อยค่ะปะไปค่ะ คอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยเอ็นเยอร์ค่ะพี่น้องค่ะ ระบบมือหมุน ค่ะระบบมือหมุน เขาหัวเขาสวนค่ะพี่น้องค่ะรถสายรถสายลุยรถสายลุย รถสายลุยมือนี่ค่ะ พวงมาลัย ซื้อไปกับสอมแน่นิดหน่อยค่ะ สอมแน่นิดหน่อยแต่ว่ากับส่วนมากกับใส่กันได้เลย ค่ะเสียงปิดก็กรึบเลย เดี๋ยวไปเบิ่ง ฟังข้างคนขับเนาะค่ะเนาะค่ะ ตำหนิค่ะพี่น้อง มีตำหนิค่ะ เบิ่งข้างในก่อน อ้าวล็อกติโอ้บ่ล็อกเว้ย ฟังนี่ ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แอร์บ่แอร์ก็คงสิบ่มีดอกนี่เพลงก็คงสิบ่เพราะดอกนี่
แกก็เปิดเบิ่งเอาแล้วก็เพลงก็
<laughs> เพลงเป็นวันลองเอาเอาแอร์ธรรมชาติเด้อค่ะเด้ออันนี้รถคันนี้ใส่แอร์ธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ ใส่แอร์ธรรมชาติเลยเบาะขาดค่ะพี่น้องค่ะเบาะขาดเบาะมีตำหนิอยู่บ่ใส่ปัญหาดอกนะคะเนาะเพราะว่ารถสายลุยค่ะพี่น้องบ่บ่ใส่ปัญหานี่ค่ะ ไม่ใช่ปัญหาเลย รถสายลุยกับจังสี่ละค่ะ มื้อนี้เฮาสิเปิดราคาต่ำๆให้พี่น้องเบิ่งเฮาสนใจกะ ทักเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อคันสนใจสนใจจังใดก็ทักเข้ามาได้ค่ะ อันนี้ถ้าเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่จ้า
สามหมื่นเก้าครับ
อันนี้อู้ยพี่น้องเอ้ยราคาต่ำๆสามหมื่นเก้าพันบาทเตี่ย สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะพี่น้องค่ะเป็นอีซูซุเนาะค่ะเนาะค่ะอีซุซูตอนเดียวค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง เดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปดีๆรถถูกๆก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ